โค่นล้มอำมาตยา
ข้อกังวลใจอันหนึ่งที่สังคมมีนะฮะต่อการเคลื่อนไหวของชุมชนคนเสื้อแดงนั่นก็คือเรื่องของการพยายามที่จะเอาความแตกต่างของชนชั้นมีการพูดถึงเรื่องของไพร่มีการพูดถึงเรื่องของการล้มอำมาตย์ ท่านท่านรู้สึกอย่างไรกับกับการ นี่คือวาทกรรมหรือนี่คือสิ่งที่คนเสื้อแดงพยายามที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมที่แท้จริงให้กับสังคมครับ
ผมคิดว่าถ้าใครก็ตามไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อแดงนะครับ
ครับ
ที่คิดอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นความคิดที่ผิดพลาดอย่างหนักสังคมไทยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมานานแล้วนะครับเส้นแบ่งแยกระหว่างชนชั้นต่างๆดังที่ผมได้เรียนไว้ตอนต้นเนี่ยเส้นแบ่งแยกมันบางทีมองไม่เห็นนะครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ การที่จะบอกว่าคนนู้นเป็นไพร่คนนี้เป็นอำมาตย์เนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ถูกต้องกับความเป็นจริงเพราะว่า คนธรรมดาธรรมดาที่มาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็เป็นใหญ่เป็นโตได้
มีคำพูดหนึ่งที่ที่กลุ่มคนเสื้อแดงพูดอยู่ตลอดและดูจะเป็นเป้าหมายอีกอันหนึ่งในการที่จะต่อสู้นั่นก็คือการล้มอำมาตย์ ฟังคำพูดนี้ประโยคนี้แล้ว ท่านท่านรู้สึกแสลงความรู้สึกไหมครับ
ที่จริงคำพูดนี้มาจากลูกศิษย์ผมเองนะครับ
เหรอครับ
ครับ
คือ
ก็
ครับ
จักรภพเพ็ญแข
อ๋อ
ลูกศิษย์ผมเองนะครับแล้วก็ ก็ผมไม่เข้าใจครับ ว่า ทำไม มันเป็นเรื่องของตการความจำเป็นต้องล้มอำมาตย์
อืม
นะครับ ผมไม่เคยสอนนะครับ ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับไปอ่านตำราใครมา
ครับ
ดังผมก็ยังยืนยันจนทุกวันนี้ว่าเส้นแบ่งแยก ระหว่างชนชั้นต่างๆเนี่ยในเมืองในในประเทศไทยในสังคมไทยนี่มันมันไม่ชัดเจนเหมือนที่อื่นนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งเป้าหลักของของผู้ที่โจมตีอำมาตย์นะครับใช่ไหมครับก็คือ
ครับ
ก็ทุกท่านคงทราบดีแล้วเนี่ยก็มาจาก
ครับ
ครอบครัวของคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นชาวบ้าน
ครับ
นะครับดังนั้น ชาวบ้านวันหนึ่งก็เป็นอำมาตย์ได้ แล้วก็อำมาตย์ลูกหลานของอำมาตย์อีกวันหนึ่งก็เป็นชาวบ้านธรรมดาได้ แต่ที่สำคัญครับเครื่องมือทางการเมืองของเราเนี่ย จะต้อง อย่าเป็นเครื่องมือที่สร้างความแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มกันครับ ถ้าได้ชัยชนะทางการเมือง นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันสังคมมันแตกแยกเนี่ย ชัยชนะนั้นมีความหมายแค่ไหนครับ ชัยชนะทางการเมืองจะมีความหมายอย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อว่าชัยชนะนั้นนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะครับชัยชนะที่ตั้งอยู่อยู่บนพื้นฐานความแตกแยกเนี่ยไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงครับ
มันเป็นสองมาตรฐาน สองมาตรฐาน สองมาตรฐาน
ทฤษฎีสองนักราประชาธิปไตยของอาจารย์ก็อาจจะไม่ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่าอาจารย์วิเคราะห์ทฤษฎีนี้อย่างไรณเวลานี้ครับ
ที่จริงก็หลายคนช่วยเอาไปวิเคราะห์แทนผมนะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน
ถูกถูกอ้างถึงเยอะมากในช่วงนี้
ที่ถูกอ้างเยอะเหลือเกินแล้วก็ทฤษฎีสองนักราที่เรียกกันแบบนี้ก็ใช้การดูการเมืองมาได้สิบกว่าปีแล้วนะครับมันก็มันก็มีเขาหรือมีมูลที่ทำให้เราเข้าใจความเป็นจริงได้พอสมควรอย่างเที่ยวนี้คนก็มองว่ามันเป็นอะไรเป็น
ครับ
ชนบท หรือต่างจังหวัดจะมาล้มรัฐบาลของกรุงหรือว่าของของของเมืองนี่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ ก็พอฟังได้นะครับก็พอฟังได้มันจะ ล้มได้สำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่หรอกครับมันก็ไม่แน่ก็ต้องดูกันไปนะครับ
ครับ
แล้วก็จะล้มสำเร็จได้ด้วยคนชนบทหรือคนต่างจังหวัดล้วนๆได้หรือเปล่าอันนี้ก็ผมก็ คิดว่าไม่ไม่แน่แต่ถ้าใจผมส่วนตัวผมคิดว่ายากนะครับถ้าจะอาศัยแต่คนต่างจังหวัดมาล้มรัฐบาลเนี่ยยากเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ปัญหาก็คือว่าทำไมคนในต่างจังหวัดถึงได้มีความ อะไรมีความ มุ่งมั่นมีความกระตือรือร้นนะครับมีความ เด็ดเดี่ยวที่จะที่จะ ไม่เป็นแต่เพียงผู้หย่อนบัตรคราวนี้จะเป็นผู้เดินขบวนจะเป็นผู้ชุมนุมจะเป็นผู้ประท้วงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าพูดในทางในทางวิชาการเนี่ยก็ต้องถือว่าเขามีความตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้น
ครับ
ถูกไหมครับส่วนจะตื่นตัวแล้วจะเราจะชอบหรือไม่ชอบนี่ก็ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เราก็ ในแง่ดีเราก็ควรจะดีใจที่คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยมีความตื่นตัวทางการเมืองสูงขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำไมเขาถึงตื่นตัวทางการเมืองสูงขึ้นใช่ไหมครับผมก็มาคิดแล้วผมก็ รวบรวมจากที่ผม ผมเห็นอะไรมาเยอะพอสมควรตลอดเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมาผมคิดว่า มันเป็นเพราะว่าสภาพทางเศรษฐกิจและสังคมของของชนบทเปลี่ยนไปมากมายมหาศาลทำให้ชนบทเนี่ยไม่ได้เป็นแบบรูปแบบเก่าแล้วนะครับถ้าถ้าพูดภาษาแบบของผมก็คือว่ามันไม่มีบ้านนอกแล้วตอนนี้เสื้อแดงเนี่ยนะครับเรามองเขาในแง่ลบก็มองได้นะครับผมไม่ได้ไปขัดหรอกนะครับอยากจะมองในแง่ลบต่อไปก็มองไปได้แต่ว่าถ้ามองในแง่บวกก็มองได้แล้วก็มีเหตุที่น่าจะเชื่อด้วยว่าเขาน่าจะ เอ่อเป็นพลังทางการเมืองใหม่นะครับที่ สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ย ที่ที่ผมเรียนในตอนต้นว่า
ครับ
มันหมดบ้านนอกไปแล้วเนี่ยนะครับคนเขาก็อยากจะมีส่วนร่วมทางการเมืองบ้าง
ครับ
เขาอยากจะมีโอกาสนะเขาอยากจะเขาอยากจะเขาอยากจะเป็นคนที่เต็มคนมากขึ้นเขาอยากเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นผู้น้อยไม่ใช่เป็น
ครับ
อะไรอ่ะที่ที่ที่เขาพูดกันเองเนี่ยเขาเขาไม่ใช่ไพร่ละนะครับเขาเป็นพลเมืองละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เสียงของเขาเนี่ยมันจะต้องมีน้ำหนักด้วย
อาจารย์จะมี คำที่จะเรียกการต่อสู้หรือสงครามชนชั้นตรงนี้ว่าอย่างไรในสังคมไทยณบัดนี้ครับ
ก็ ผมคิดว่าเขาก็ใช้คำว่า เอ่อ อะไรอะสงครามชนชั้น
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ก็ อย่างที่ผมพูดในตอนต้นนะครับผมก็คิดว่าเขาไม่ได้เป็นพวก หัวรุนแรงอะไรหรอกนะครับ เอ่อ แต่ว่าคำนี้เขาก็หยิบมา จาก การเคลื่อนไหวในอดีตนะครับที่มีการ เอ่ออะไรกรรมกรชาวนานะครับในยุคหลังสิบสี่ตุลานะครับได้ได้
มันจะเลยไปกว่านั้นไหมฮะไพร่นี่มันน่าจะอยู่สมัยโน่นก่อนรัชกาลที่ห้าด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ฮะฮะฮะใช่ครับ
ครับ
เอ่อ
แต่ว่า
แต่ว่าในในในคำว่าสงครามชนชั้นหรือว่าการต่อสู้ทางชนชั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นคำที่ใช้กันพอสมควรหลังเหตุการณ์สิบสี่ตุลานะครับ
อืม ใช่ครับใช่
เมื่อคนยากคนจนซึ่งเวลานั้นจนกว่าเดี๋ยวนี้เยอะนะครับ ในชนบทแล้วก็ในในเมืองก็คือกรรมกรเนี่ยนะ
ครับ
ชนบทก็คือชาวนาเนี่ยต่อสู้ในหลายๆประเด็นโดยเฉพาะเรื่องที่ดินเฉพาะโดยเฉพาะเรื่องค่าค่าแรงนะครับ ก็เรานักสังคมวิทยานักสังคมศาสตร์เรียกการเคลื่อนไหวแบบนั้นว่าการต่อสู้ทางชนชั้นนะครับ
ครับ
ข้อเรียกร้องก็มีเช่นปฏิรูปที่ดินนะครับขึ้นค่าจ้างนะหรือว่าเป็น ปรับให้กรรมสิทธิ์เป็นของรัฐนะ ล้มกรรมสิทธิ์เอกชนแต่ว่าที่เขาเรียกร้องเวลานี้เนี่ยในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังเป็นเศรษฐกิจแบบระบบตลาดระบบทุนนิยมก็ไม่มีปัญหาเขาไม่ได้เรียกร้องสังคมนิยมอะไรเลย
ครับ อืมกำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่าประชาธิปัตย์จะประคองรัฐบาลให้อยู่จนครบวาระเลือกตั้งใหม่ ปัญหาเรื่องของการไม่ยอมรับประชาธิปัตย์ก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีถูกไหมฮะ
ใช่
ไม่ว่าจะไปเลือกเหนืออีสานก็ไม่รับการตอบรับอยู่ดี
ใช่ ใช่ซึ่งซึ่งวิธีที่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 จะ
ทำ
คลี่คลายบ้านเมืองมันก็คือสมมติว่ายุบสภา
อ่าฮะ
ว่าจะต้องคุยกันเป็นเงื่อนไข
อ่า
ว่าเอาคุณจะต้องให้หลักประกันเราคุณจะต้องให้หลักประกันเรานะว่าอะไรเวลาพวกเราไปหาเสียงทางภาคเหนือภาคอีสานเราจะไม่มีความรุนแรง
ขณะเดียวกันเพื่อไทย
แล้วเดียวกันเราไปหาเสียงภาคใต้หรือกรุงเทพ
ใช่เพื่อไทยลงภาคใต้
เราก็จะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ถามว่ามันจะคุ้มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่ามันคงไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ
อ่า ครับ
วิงวอนท่านท่านผู้นำทั้งสองพรรคนะฮะทั้งสองขั้วสองค่ายนี่นะครับ ทั้ง ท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับทั้งท่านอะไรผู้นำของฝ่ายเพื่อไทยนี่นะครับจะเป็นท่านหัวหน้าพรรคหรือว่าท่านประธานพรรคอะไรต่างๆเหล่านั้นก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่ง
แกนนำคนเสื้อแดงด้วย
แกนนำคนเสื้อแดงอะไรต่างๆเหล่านั้นก็พยายามคิด
ครับ
ให้ประเทศชาติมันมีทางออกมันมีทางไปนะครับส่วนพวกเราก็คงต้อง ต้องอะไรต้องเฝ้าติดตามนะครับแล้วก็ดูแล้วก็ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ฟังเหตุฟังผลแล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่าเราต้อง กล้าที่จะเปลี่ยนวิธีคิดความคิดของเราไปจากเดิมบ้างถ้าเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าไอ้นี่มันถูกแน่ๆตอนนี้เราลองไปคิดดูมันไม่น่าจะมีจุดอ่อนหรือเปล่าหรือถ้าเราเคยคิดว่าไอ้นี่มันผิดยังไงเราลองคิดดูว่าไอ้นี่มันมันอาจจะมีข้อถูกของมันอยู่นะแล้วมันอาจจะมีอะไรที่มันอะไรเราไปล่วงมัน
ครับ
เกินมันมากเกินไปไม่ได้นะอะไรผมคิดว่าต้องต้องต้องปล่อยใจให้ว่างๆสักนิด
ครับ ครับครับ รายการ Intelligence ทาง Voice ที วี เรามีความเชื่อมั่นว่าทุกปัญหาสามารถที่จะแก้ได้ด้วยการใช้เหตุผล ปัญญา ความถูกต้อง และความเป็นธรรม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ผมจอมเพชรประดับและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ